ฟังแบบนี้อาจจะตกใจนะครับพอนายกบอกว่ายุบสภาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน หลังจากที่โดนนักข่าวซักเรื่องไทม์ไลน์ในการยุบสภาครับนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยตอบทำนองประชดประชันนักข่าว แล้วก็ถามย้อนนะครับว่าถ้ายุบสภาในวันที่ 21 มีนาคม เป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองเนี่ยจะถูกคนรังเกียจใช่หรือไม่ แล้วก็ยืนยันถึงความสัมพันธ์ของตนเองกับพลเอกประวิตร2 ป.นะครับว่าเหมือนเดิมไม่มีปัญหาแม้ว่าจะมีข่าวว่าพลเอกประวิตรพร้อมจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลครับ
ก็มันวันเกิดผมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมต้องยุบวันเกิดผมล่ะ อะไรนะ อ๋อของขวัญของผมเพราะคนเขารังเกียจผมหรือไงยุบสภาผมออกไปแต่ว่าเพราะว่าเป็นเกิดผมหรือไง แต่พูดหมายความอย่างนั้น เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนา เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน พอแล้ว
ส่วนการประชุมครม.วันนี้นะคะใช้เวลากว่า 4 ชั่วโมงค่ะพิจารณาวาระสำคัญทั้งหมด 34 วาระแล้วก็มีวาระจรอีกกว่า 40 เรื่องนะคะโดยที่ประชุมอนุมัติงบประมาณกว่า 9,000 ล้านบาทในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อนุมัติโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางเฟส 4 ค่ะก้อนนี้อีกกว่า 7,640 ล้านบาทอนุมัติสินเชื่ออีก 20,000 ล้านบาทหนุนกิจการไม้ยางเฟส 2แล้วก็อนุมัติให้กรมปศุสัตว์ใช้งบกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรอีก 1,560 ล้านบาทเพื่อเดินหน้าโครงการโคบาลชายแดนใต้ค่ะ
ยังไม่หมดครับท่านผู้ชมวันนี้ครม.เคาะงบกลาง 827 ล้านบาทนะครับใช้ในโครงการช่วยเหลือผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดเคาะงบในโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างจังหวัดเชียงรายงบประมาณ 1,300 ล้านบาทจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยฤดูฝนในรอบปี 2565 เพิ่มเติมทั้งกรุงเทพแล้วก็อีก 15 จังหวัด 230,000 ล้านครัวเรือนวงเงินเนี่ย 1,200 ล้านบาทนะครับยังไม่หมดครับมีการเคาะงบกลางอีกกว่า 1,000 ล้านบาทนำร่องโครงการตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG กองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองครับ